ว่าจากตัวเลยเนี่ย
พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนทุกๆคน ไปจับปูที่ทะเลเพื่อเอามาทำอาหารทานกันนะคะ การหาปูเราจะหาในช่วงเวลากลางคืนนะคะ วันนี้หนุ่มๆบ้านพรผู้สร้างจึงออกไปหาปูที่ทะเลกันค่ะ ตอนกลางคืนนอกจากปูแล้วก็ยังมีน้องปลาตัวเล็กๆ และมีกุ้งด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะมีแหและก็มีที่จับปูค่ะ หลังจากจับได้แล้วเราก็จะเอามาใส่ในกระเป๋ากระสอบ ได้มาแล้วค่ะ น้องปู ปูที่เราจับมาได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปูม้า ปูหิน และปูดำนะคะ เอามาใส่รวมกันเอาไว้ ก่อนที่เราจะเอากลับบ้านเลยค่ะ วันนี้น้ำลงดีแล้วก็ใสมากๆเลยนะคะทำให้เรามองเห็นปูปลาชัดเจนค่ะ จะใช้สวิงหรือใช้ที่คีบก็จับกันได้ง่ายๆเลยค่ะ น้องปูจะชอบแอบตามก้อนหินแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะก้อนนี้มีตั้ง 2-3 ตัวนะคะ จับเอามาใส่ในกระสอบกันเลยนะคะ ใช้เวลาในการหาไม่นานมากค่ะ เพราะว่าเราจับแค่ที่พอทาน เมื่อได้เท่าที่เราต้องการแล้ว เราก็จะกลับบ้านกันนะคะ ได้ปูมาพอสมควรแล้ว ขนของกลับบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ เราใช้เวลาเดินทางกลับบ้านประมาณ 45 นาทีนะคะ เมื่อมาถึงที่บ้านแล้ว เราก็จะนำปูไปเก็บแช่เย็นไว้ก่อน พอถึงตอนเช้า สาวๆ ก็จะมาช่วยกันแกะปูแบบนี้ค่ะ ค่อยๆ แกะกระดองปูออกนะคะ จากนั้นเราก็จะแยกในส่วนของกระดองและตัวปูเพื่อเตรียมเอามาทำเมนูในมื้อเย็นค่ะ เมนูวันนี้เป็นปูชุบแป้งทอดนะคะ ใช้แป้งทอดกรอบ ผสมกับพริกแกง เกลือ น้ำตาล มะพร้าวคั่ว ไข่ น้ำ และใส่สีผสมอาหารเข้าไปนิดหน่อยเพื่อความสวยงาม จากนั้นเราก็จะมาเก็บใบเล็บครุฑเพื่อเอาไปทำเป็นส่วนประกอบของแป้งทอดกันค่ะ ใบเล็บครุฑจะมีกลิ่นที่หอม และเพิ่มลวดลายให้กับปูชุบแป้งทอดของเราให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ เก็บใบเล็บครุฑมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วมาเด็ดเอาแต่ใบค่ะ เด็ดใบเล็บครุฑจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ก็นำมาผสมในแป้งทอดกรอบเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็นำปูลงไปเลยค่ะ ในขั้นตอนการทอดเราจะค่อยๆใส่ปูลงไปในกระทะทีละตัวทีละตัวนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนทอดไปเรื่อยๆจนกว่าปูจะสุกดีและแป้งกรอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำมันในกระชอนนะคะ ทอดไปเรื่อยๆไม่นานก็เสร็จเรียบร้อยดีแล้วนะคะ และนี่ก็คือปูที่เราทอดในวันนี้ค่ะ ถึงเวลาทานข้าวเราก็จะนำปูมาจัดใส่จานเตรียมเอาไปวางในสำรับกันเลยนะคะ เราจะจัดปูใส่จานจานละเท่าๆกันทุกๆสำรับเลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของบ้านพรผู้สร้าง กลิ่นหอมของปูและน้ำจิ้มตีกันอบอวนทำเอาเปรี้ยวปากเลยทีเดียวค่ะ ปูและน้ำจิ้มพร้อมเสิร์ฟแล้ว เราเอาไปวางในสำรับกันเลยนะคะ สำรับกับข้าววันนี้ก็จะมีผัดผักเคลใส่ไข่ ปูชุบแป้งทอดกับน้ำจิ้มรสเด็ด ต้มไก่ใส่เห็ด น้ำพริกกะปิกับผักไร้สาร และมีขนมไทยเอาไว้ทานกันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูในสำรับกับข้าววันนี้ น่าทานทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้างด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ